หอมกานาเมยมาชมในแจกกันเลยล่ะหอมถึงลูกลานไนโตรหอมงามเจ้าหอมงามโตหอมงามใสอาลวะกะมีรูปวิภาวะไหลนอนเจ้าหอมปะคามีเศร้าผู้สังเถวบ่เลยตาลาหอมจับวันงามไหว้นาของดิมาให้ใจสาบ่หดนุ่มยามหอมกินสามัคคีอินขึ้นสลั้งจองหาง องนันโตปานันตาหมูก้องยังไฟเกียวอนออก็กหมอนลงหน้าองตาหมอนลงตรงอกเข้ามองแล้วฮักไปอยากเก็บถูกลักตอนนี้ถุนมี้เสื่อมมาไหนมาไหนเป็นมันหยาาวันลงมันลงวันนั่งเป็นมันนัมันนั่งมันหน่อรอดตรงคนเอาจ้าถึงส่งถึงเมืองกอมเมอร์ในยาวเขาเจ้ากาวันกันมาต่างที่ วางมู่หกสิบปีคุาบางคก็เมินในเยาวชนกองกอปืนปืงก่อ้างเป็นนักลเป็นเจ้าของมูเป็นก่อมหกสิบปีนี่่ tảng khi hạt năm chót má hạt năm chót tôi nhìn ngắm nhắm điều này nên sống mưa này đi xe